สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่10นะคะ เอาพื้นสีดำให้เพื่อนดูก็จะ เห็นชัดกว่ากันนะคะ เราก็ถักมา ได้ประมาณนี้แล้วนะคะเอาเตารีดทับอย่างนี้ให้ดูนะคะ เราจะได้เห็นชัดลายเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม ลายเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะขึ้น9ขาแล้วนะคะ ยายอิ๋วก็อธิบายไปแล้วนะคะว่า เราจะทำอย่างไร นะคะ ต้องเช็คดูว่าเราทำแบบไหนนะคะ ตัวนี้ครบไหมครบไหม ต้องเช็คงานเห็นไหมนี่ตัวนี้เราก็ลืมแล้วนี่เห็นไหมเราปกติเราจะได้3นะคะ เห็นไหม ได้3แล้ว ตรงนี้เรา มาร์กไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะแก้ไขใหม่นะคะ เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ถักโซ่สีมา โซ่สีมาแล้วตรงนี้ โซ่สีมาแล้วเราก็ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ตัวแยกของเรา ขึ้นตัวแยกของเรามาเลย ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะเราก็ลงทุกหลักนะคะ ไม่ใช่เราต้องพันหัวเข็มด้วย พันหัวเข็มด้วย ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ อ้าว ได้9หลักไหมเช็คดูก่อนนะคะ1 2 3 4โอ้ได้9โซ่1แล้วก็ F ลง2หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่1 F ลงอีก1ครั้งนะคะ คั่นด้วยโซ่3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3พันหัวเข็มขึ้นตัวเลื้อยเลยค่ะ ลง2หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่1ขั้นด้วยโซ่1พันหัวเข็ม2ครั้ง คั่นด้วยโซ่1เราจะทำ พันหัวเข็ม2ครั้ง คั่นด้วยโซ่1ให้ได้9 9 9ให้ได้9หลักนะคะ ลิ้นพันกันพูดไม่ออกแล้ว ที่เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ไหมอ่อนนุ่มถักดีมากค่ะตัวนี้ ลายนกยูง ถักทีไรก็สวยทุกทีนะคะ ลายนกยูง หรือว่าอยู่ที่เราชอบก็ไม่รู้นะคะ โอ้ย ไหมเราไปไหน ไหมก็ดึงไม่ค่อยออกเลย หรือว่ามันเอาไว้ที่ไม่ ไหมซันชายนะคะ ไหมตัวนี้ คนถักว่ามันคล้ายกับไหม เส้นสหศิลป์นะ คล้ายกับสหศิลป์คล้ายกับ ไหมจำปี เหมือนกันเลยไหมตัวไหนก็ถักดีนะคะ ยายอิ๋วไม่ได้ขายไหมนะ เล่าให้ฟังว่าตัวไหนถักดีเฉยๆนะคะ ประมาณนี้จ้า เราก็ถักไปตามลายเลยนะคะ ตามลายของเรา สั่งไว้นานแล้วนะคะ นี่ไม่ได้ถักเลย ไหมตัวนี้ สั่งมาได้เกือบ2 ปีแล้ว ไหมเยอะ ยังไม่ถักก็เยอะแยะ ซื้อมาแล้วถ้าไม่ถักเอามาลองแล้ว ไม่ถูกใจถักไปนิดเดียวไม่ถูกใจก็รื้อไปสั่งใหม่ <laughs> สั่งใหม่ ซื้อมาถักใหม่นะคะ แต่ถ้าใครชอบว่าถักไหมนี้ให้หน่อย ยายอิ๋วก็ถักให้นะคะ เพราะว่ามีไหมอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ชอบสีก็สั่งมาถักให้เขาใหม่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ คนชอบถัก เราก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยนะคะ พอถึงจุดแยกมุมเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แถวต่อไปก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนตัวนี้นะคะ นี่ต้องจะได้งอกออกมาเป็นนกยูงอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ แถวต่อไป ประมาณนี้นะคะ